สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่า พูดคุยเล่าสู่กันฟังกับหนังสือเล่มแรกของอุดม แต้พานิชครับ กับหนังสือเล่มแรกของอุดม
กับคำถามที่เธอถามฉันบ่อยๆและยังคอยคำตอบจากฉันอยู่
แต้พานิชครับ ชื่อหนังสือว่า โทษฐานที่รู้จักกันครับ ก็จะมีเรื่องราวเป็นเรื่องสั้นครับ
ฉันไม่รู
เป็นเรื่องสั้นครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
้ ฉันไม่รู้ไม่รู้จะตอบอย่างไร
กลวิธีหลีหญิงครั้งหนึ่งในชีวิตกับแตงโมปั่น
ที่เธอถามว่าฉันรักเธอมากเท่าไหร่
สาวยาคูไขปัญหา มาช่ารสชาติความเป็นคน
เธอรู้ไหมถึงกับนอนไม่หลับ
นะครับ มายาหญิง วิธีเป็นเจ้าพ่อด้วยเงินเจ็ดสิบบาท
คิดคำตอบ
เป็นชื่อเรื่องสั้นของหนังสือ
จนปวดขมับ ถึงกับปรึกษาสิรานี
อ่าเล่มนี้นะครับผมก็เอามา ยกตัวอย่างแนะนำเพียงเล็กน้อยนะครับครับ
เขาก็ไม่รู
ก็เป็นหนัง้สือเล่มแรกของพี่โน้ตอุดม
แนะนำให้ลองถามสาวยาคูดู
แต้พานิชครับ อ่าชื่อว่า โทษฐานที่รู้จักกันครับ
สาวยาคูเธอรอบรู้แต่ว่ารู้แค่เรื่องจุลินทรีย์ เขาก็ไม่รู้เธอก็ไม่รู้